สวัสดีค่ะ Student กลับมาพบกันในรายวิชาประวัติศาสตร์อีกครั้งนะคะ วันนี้ teacher มีเรื่องราวที่น่าสนใจเช่นเคยค่ะ ใน topic การใช้เส้นเวลาค่ะ เส้นเวลานะคะ หมายถึงการแสดงเหตุการณ์สำคัญที่ผ่านมาแล้ว ตามลำดับเวลาที่เกิดขึ้นค่ะ Student จำได้ไหมคะ ว่าเวลาที่ผ่านมาแล้ว เรียกว่าช่วงเวลาใดคะ เก่งมากเลยค่ะ ช่วงเวลาที่ผ่านมาแล้ว เรียกว่าอดีตค่ะ เวลาที่ยังมาไม่ถึง เรียกว่าช่วงเวลาใดคะ เก่งมากค่ะ Student เวลาที่ยังมาไม่ถึงเรียกว่าอนาคตค่ะ แล้วเวลาที่กำลังเกิดขึ้น เรียกว่าช่วงเวลาใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เวลาที่กำลังเกิดขึ้นอยู่นี้ เรียกว่าปัจจุบันค่ะ ต่อไปเราไปดูตัวอย่างการใช้เส้นเวลากันนะคะ ให้ Student หยิบหนังสือประวัติศาสตร์ขึ้นมาค่ะ Open your book on page 23 เปิดหนังสือหน้า 23 ค่ะ เรามาอ่านตัวอย่างเส้นเวลาที่เกิดเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของฉันพร้อมๆกันนะคะ จากตัวอย่างนะคะ เส้นเวลาจะเริ่มที่พ.ศ. 2495 ครอบครัวของยายประกอบอาชีพทำสวนผลไม้ ต่อมาปีพ.ศ. 2500 น้ำท่วมสวนผลไม้ทำให้ต้นไม้ตาย พ.ศ. 2501 ครอบครัวของยายประกอบอาชีพขายผลไม้ ต่อมาพ.ศ. 2508 ครอบครัวของยายปลูกบ้านใหม่ และในปีต่อมาพ.ศ. 2515 ยายแต่งงานกับตา เส้นเวลาต่อมานะคะพ.ศ. 2517 ยายให้กำเนิดแม่ของฉัน พ.ศ. 2543 แม่และพ่อของฉันแต่งงานกัน พ.ศ. 2544 แม่ให้กำเนิดพี่ชาย ต่อมานะคะพ.ศ. 2546 แม่ให้กำเนิดฉัน และเส้นเวลาสุดท้ายในตัวอย่างนะคะพ.ศ. 2548 แม่ให้กำเนิดน้องสาวค่ะ จากเส้นเวลานะคะ จะสรุปเหตุการณ์ของครอบครัวของฉัน ตั้งแต่ครอบครัวของคุณยาย มาจนคุณพ่อคุณแม่แต่งงานกัน จนถึงคุณแม่ให้กำเนิดน้องสาวค่ะ ประโยชน์ของการใช้เส้นเวลานะคะ การใช้เส้นเวลาแสดงเหตุการณ์สำคัญในครอบครัวของนักเรียน จะช่วยให้นักเรียนทราบลำดับเหตุการณ์ต่างๆ ได้ชัดเจน ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นก่อน เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังค่ะ และทำให้นักเรียนจดจำเรื่องราวนั้นได้ง่ายขึ้น และสามารถบอกเล่าหรือถ่ายทอดให้ผู้อื่นได้อย่างถูกต้องค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปสรุปเนื้อหาที่เราได้เรียนกันมาในวันนี้ค่ะ Student ช่วยกันสรุปไปพร้อมๆกับ Teacher เลยนะคะ การสืบค้นเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในครอบครัว จะต้องสืบค้นข้อมูลจากหลักฐานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งจะทำให้ได้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจน ช่วยให้เข้าใจเรื่องราวความเป็นมาของครอบครัว ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน และสามารถลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนหลังได้ค่ะ ต่อไปเราไปทำแบบฝึกหัดท้ายคาบกันนะคะ ให้ Student หยิบใบงานประวัติศาสตร์ ใบงานที่ 4 ขึ้นมาค่ะ รูปแบบตามที่ Teacher ขึ้นให้เลยนะคะ เมื่อหยิบขึ้นมาพร้อมแล้ว เราไปอ่านคำสั่งพร้อมๆกันค่ะ ภาระงานนะคะ ให้นักเรียนนำข้อมูลเหตุการณ์ของครอบครัวเด็กชายภูผา บันทึกลงเส้นเวลาให้ถูกต้อง เหตุการณ์ ช่วงปิดเทอมเมื่อปีที่แล้ว ครอบครัวของภูผาไปเที่ยวที่จังหวัดเชียงใหม่ คุณพ่อบอกว่า ปีหน้าจะพาภูผาไปเที่ยวทะเลที่จังหวัดภูเก็ต และปีนี้ภูผาและครอบครัวได้มาเที่ยวพักผ่อนกันที่จังหวัดชลบุรี เมื่ออ่านเหตุการณ์จบแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำเหตุการณ์ไปเติมลงในช่วงเวลาให้ถูกต้องค่ะ ว่าเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นในอดีต เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นปัจจุบัน และเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งให้ Teacher ผ่านทางโน้ต แล้วอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วพบกันในครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ